สวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับทุนห้าสิบสี่บาทครับมา ต่อเนื่องกันครับรอบฝากรอบที่สามครับขออนุญาตเริ่มต้น bet สองกันเลยละกันนะครับใครที่เข้าใหม่ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะครับคอนเซ็ปต์ช่องนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยปั้นแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับนะ limit เอารอบฝากไว้ที่ ห้าถึงเจ็ด รอบนะครับ ไม่โลภมากไม่เกินไปกว่านี้ครับโอเคเลื่อนซ้ายต่อหน่อยครับขอพี่เขียวเหนียวซับเข้าอย่างนี้สิบติดไหมครับอุ้ยเจอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวายติดสวยงามครับโอ้โห combo ในฝันครับ มา ค่อยๆกดค่อยๆไล่ไปนะครับนะ ก็เน้นย้ำอีกทีนึงสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใด ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นส่วนใครที่อยากตามไปก็ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับนะ โอเคครับ ห้าสิบแปดจุดสองศูนย์ นะครับแตกหนึ่งร้อยแล้วครับผมเงินทุนเราตอนนี้ ช่วงนี้ก็เล่นระวังระวังกันด้วยนะครับปลายเดือนต้นเดือนนี้ค่อนข้างจะกดยากเล่นยากนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่ว่าผมฝากรอบแรกแล้วได้เลยนะครับนะมันมันก็มีเล่นหลายรอบนะเพื่อนอันนี้เราก็บอกกันตามตรงเลยนะครับมีได้มีเสียครับขึ้นลงเป็นปกตินะครับเคติดหน่อยครับ ขึ้นอยู่กับว่ารอบได้มันมารอบที่เท่าไหร่แค่นั้นพอ หวายติดขอพี่เขียวครับอืมมีลุ้นครับ โอ้โหเขียวน่าจะมาหน่อยถือว่า set up ได้สวยนะ สี่สิบสี่จุดหกศูนย์ครับกดต่อไหลไปครับผม ดูว่าเสาถ้ำจะให้เราจบที่เท่าไหร่ดีนะครับ เพื่อนๆสามารถ limit bet ตัวเองได้ครับไม่เกิน bet สี่หรือ bet แปดก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องขึ้น bet ยี่สิบเหมือนผมก็ได้เพราะว่าค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันเนาะ safe safe ได้ก็ safe safe กันไปนะครับอู้หู วายติดสวยงามครับ อือหือเอาเรื่องครับผม น่าจะไหลนะเมื่อกี้ผมว่าผมก็ลุ้นทองนึกว่าจะเข้าครับ กดไปไหลไป สวยครับ K มาไหมครับดอกนี้โอ้โหสวย วายเชื่อมติด K หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับยัดไปกดต่อช่องแรกมาครับโอ้โห scatter ว่าจะเข้าครับ ไปกันต่อยาวๆโอ้โหนิ่งจัดเลย โอเคครับขอพี่ทองเอ้ยพี่แดง <laughs> เลื่อนซ้ายมา พี่ทองอย่างนี้บึ้มบึ้มหน่อยไหมครับจานโอ้โหเกิน เสียดายครับผม ขอ A มาครับ วายติดอย่างนี้สวยงามไปดียัดไปดอกนี้ สิบเก้าจุดแปดศูนย์ ครับไหลหล่นลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเลื่อนต่อครับ อู้หูบึ้มบึ้มดีบึ้มบึ้มดีอย่างนี้อื้อหือสิบนึกว่าจะมาครับผม โอ้โหเอาเรื่องครับจาน หกสิบหกจุดศูนย์ศูนย์ ครับไปกันต่อครับขออนุญาตขึ้น bet เลยแล้วกันนะ ไล่ step ครับสอง สี่ หก แปด สิบนะครับขึ้นไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงตามเป้าของเรานะครับ เบรกก่อนหยุดได้ก็หยุดเอาเนาะ ไม่จำเป็นต้องกดตามไหลตามก็ได้ครับผม เจมาหน่อยไหม มาครับ scatter เข้าที่เรียบร้อยครับสิบหมุน ขอชมขอดูหน่อย มาก็หวังว่ามันจะเข้าจะมาเนาะ โอเคไหลมาอีกครับ นิ่งจัดเลย สวยงามครับดอกนี้คิวช่องแรกมาหน่อยครับ จะบึ้มบั้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับติดไหมครับ เคเข้าสวยงามครับ วายเชื่อมอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีติดต่อไหมครับผม ไหลมาอีกหน่อยโอ้โหนึกว่าจะเข้าครับผม เกินไป ห้าร้อยยี่สิบสามครับถือว่าเอาเรื่องครับ bet สี่เข้าขนาดนี้นะ โอ้โห โหดจัดประหลัดบอกครับผม ไหลต่อกันยาวๆครับมา เคเลื่อนซ้ายมา โอ้โหไม่ติดครับ เคช่องสามมาหน่อยครับ โอ้โหนิ่งจัดเลย โอ้โหจบแล้วครับหนึ่งหมุนสุดท้ายครับท้ายสุด โอ้โหจบแล้วครับได้มาหกร้อยสิบสี่บาทถือว่าเอาเรื่องครับสำหรับ bet สี่นะ โอเค ไปต่อสักนิดแล้วกัน ใจจริงก็อยากยัด bet หก bet แปดไปเลยนะ safe safe ดีกว่าครับช่วงนี้ <laughs> ดูกันต่อครับผม scatter เข้า scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยครับจัดมา โอเค สิบหมุนครับขอชมขอดูกันหน่อย ก็ฝากเพื่อนๆนะครับติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผม ยังไม่มาครับนิ่งอยู่ หกหมุนสุดท้ายครับ ขอน้ำเงินหน่อยครับ อุ้ยเคติดอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับโอ้โหไม่เข้าเลยครับอาจารย์ ส่งท้ายกันหน่อยเอติดไหมครับช่องสามครับอือนิ่งเกิน มาต่อดิ เจมาหน่อยครับ พูดจริงๆขออีกนิดนึงถึงถึงพันได้นะเนี่ยเบ็ดสี่เนี่ย โอ้โหจบแล้ว อีกนิดนึงครับเก้าร้อยก็ได้โอ้โหไม่มาเลยครับผม โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยครับอย่างนี้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดหกศูนย์ ครับ โอเคขออนุญาตนะครับขยับเบ็ดยัดเบ็ดไปเลยนะอย่าไปยองครับเพื่อน <laughs> ความเสี่ยงมันอยู่ตรงนี้แหละอะ สักหน่อยแล้วกันจัดไปครับเบ็ดสิบไปเลย กดไปแล้วไปครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะสิ้นเดือนผมมีแจกทุนนะครับเพราะงั้นติดตามให้ดีดูให้จบทุกคลิปละกันนะครับนะ สวยงามครับเจมาหน่อยครับโอ้โหว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยงาม scatter เข้าหน่อยเจช่องแรกมา scatter มีลุ้นไหมครับ อุ้ยอ่ะ ผมว่าถึงครับ bet สิบ ยังไงก็มาผมบอกเลย เงินทุนเก้าร้อยบาทเลยครับตอนนี้ จบเท่าไหร่ดีครับผมโอ้สิบไม่มาครับหกหมุนสุดท้ายครับขอชมขอดูกันหน่อยเอติดไหมครับโอ้โหเกินไปครับห้าหมุนมา โอ้โหนิ่งจัดเลย ไม่เข้าครับสามหมุนสุดท้าย โอ้โหไม่มาอีกแล้ว สิบช่องสามมา โอ้โหนิ่งจัดหนึ่งหมุนสุดท้ายครับท้ายสุด เคติดไหมครับอือหือไม่มาครับผม จะร้อยปืดสินหรือเปล่าสิบช่องสามมาครับโอ้โหจบแล้วครับจานสิบช่องสามมา จบแตกพันเป็นที่เรียบร้อยครับอ้าว หนึ่งพันสองร้อย บาทครับถือว่า เอาเรื่องได้เรื่องเหมือนกันครับสาม สอง หนึ่งนะจบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับสเต็ปสายทุนน้อยนะครับ ทุนห้าสิบสี่บาทนะครับตอนนี้ก็ จบทำกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทใครที่ชอบนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย